พี่น้องเพิ่นบ่เคยเห็นเขียดตาปาดไข่มาเบิ่งนี่ค่ะนี่ไข่เขียดตาปาดค่ะกำลังไข่เลยนี่ค่ะ นั่นค่ะ ตัวผู้สิอยู่ข้างหลังเด้อค่ะ ตัวผู้จะน้อยกว่า ตัวแม่สิใหญ่กว่า ตัวแม่ก็จะขับไข่ลงมาค่ะ จะมีฟองหุ้มไว้เด้อค่ะตอนนี้ จะหุ้มไว้ แล้วตัวผู้ก็จะปล่อยน้ำเชื้อเห็นบ่คะขาขาขาตัวแม่จะอันนี้ ตัวผู้ก็จะ ห้องไข่นะค่ะ ห้องไข่คือกบเลยค่ะ แล้วก็รีดน้ำเชื้อเอาเอาน้ำเชื้อลงมาใส่ค่ะ นี่แหละค่ะ ไข่เขียดตาปาดค่ะ จะเป็นฟองเหมือนน้ำลาย ห่อหุ้มไว้ คือเอาง่ายๆน้องจะไข่อยู่เทิงเทิงบกนะค่ะ ไข่จนแบบว่า จน น้องจะออกจากไข่จากจากฟองนี่ก็ต่อเมื่อ อ่า ไข่ฟักเป็นโตค่ะ ฟักเป็นโตรอดแล้วน้องก็สิออกจาก จะบ๊อออกจากไข่ค่ะ ออกจากฟองนี่นะค่ะ เห็นบ่ห้องค่ะ ออกจากบ๊อออกจากไข่นี่ออกมาเนาะค่ะ เอ๊ยออกจากฟองนี่ ลงสู่น้ำนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่วิธีเขียดตาปาดไฟไข่ค่ะ นี่มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะพ่อพี่น้องเบิ่งเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะน่ะ ไกลๆเลยค่ะ อืมเขียดตาปาดไข่ค่ะ